สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดให้หมดที่มีจียอนกรี๊ดลั่นฮั่นเซอร์ไพรส์หนักซื้อรถหรูเป็นของขวัญณเดชน์ยังต้องหลบจียอนกรี๊ดลั่นฮั่นเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ซื้อรถพอร์ชป้ายแดงสุดหรูให้แฟนสาวถึงกับลั่นได้รถใหม่แล้วเว้ยว่าณเดชน์ใจป้ำทุ่มสุดตัวให้ยาย่าแล้วเจอหนุ่มฮั่นไปฉลองวาเลนไทน์ให้จียอนขนาดนี้ไม่รักก็บ้าแล้วซอจียอนโพสต์ภาพหวานฮั่น อิสริยะเซอร์ไพรส์ทั้งดอกไม้ช่อโตและรถพอร์ชคันสวยสุดหรูในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมทั้งบอกว่า Happy Valentine Days ขอบคุณนะคะยอโบเขามีความสุขมากๆทุกๆวันเขารู้สึกโชคดีที่ได้เจอที่รักในชีวิตเราจะดูแลกันแบบนี้ไปนานๆนะคะรักนะคะมายอโบโดยหนุ่มฮั่นก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าให้หมดที่มีแต่ตอนนี้ไม่มีให้แล้วท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์รัวๆกรี๊ดไปด้วยกันกับความรักของทั้งคู่กับความทุ่มเทของหนุ่มฮั่นที่มีให้กับสาวจียอนว่ารักขนาดไหนให้หมดที่มีแล้วแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ